เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับสวยๆถูกๆครับคันนี้ขายเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองสภาพยังดีอยู่เลยครับ ผมใช้ได้อีกยาวภายในสวยงามภายนอกเดิมๆบางๆ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับ ภายในสะอาดแอร์เย็นฉ่ำๆกระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าแผงคอนโซลแผงประตูไม่แตกหัก ห้องโดยสารสะอาดทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับแผงคอนโซลเดิมๆเลยไม่แตกหัก สีสันเดิมๆบางๆ สองหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองคุ้มค่าคุ้มราคาครับ เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นโดยรวมแล้วก็สมบูรณ์พร้อมใช้ได้เลยครับ สองหมื่นเก้าพัน บาท ดีก็ขี่มอเตอร์ไซค์ครับไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝนใช้งานเดินทางไกลกันได้ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถราคาย่อมเยาไว้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วย ภาษีหกเจ็ดนะครับพิกัดดูรถอยู่สายไหมกรุงเทพสนใจก็ไปดูทดลองขับกันก่อนเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมได้เลยนะครับสามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ